สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ทุกทุกท่านเลยนะคะ นี่นะคะวันนี้ก็เปลี่ยนนะคะจากแบรนด์นะคะ Isuzu แล้วก็ข้ามแบรนด์มากันมากันบ้างดีกว่านะคะสำหรับตัว Toyota นะคะ Fortuner โฉมหน้าแชมป์นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะคันนี้นะคะเป็นตัว สองจุด ห้า จี นะคะอ่า สองจุด ห้า จี ปี สองพันสิบสาม นะคะ เลขไมล์นะคะ ไม่แรงนะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ราคาตั้งขายน้องคันนี้นะคะ ค่าตัวน้องคันนี้จะอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะคะสำหรับ Fortuner นะคะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะโฉมแชมป์นะคะ สวยๆ แบบนี้นะคะ บอดี้เดิมเลยนะคะถ้า อยากรู้แล้วเนาะว่าบอดี้เดิมนะคะ ภายในเป็นยังไงบ้างนะคะ บอดี้เดิมจริงไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่ไฟหน้านะคะนี่ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าตัวอ่าทาง multi-reflector นะคะ แล้วก็ทางหลอดด้านในนะคะ ยังเป็นฮาโลเจนอยู่นะ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมนะกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ นี่นะคะโฉมแชมป์ต้องมีจมูกขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นตัวโฉมแชมป์นะของแท้ต้องมีจมูกขึ้นมานะคะ เอามาดูด้านข้างกันดีกว่านะคะ ด้านข้างนะนี่แม็กสวยด้วยนะคะ ดิสเบรกอยู่ด้านหน้าด้วยนี่นะคะล้อแม็กสวยเลยนะคะ เป็นล้อแม็กแบบอ่าเป็นเป็นแบบว่าเจ็ดก้านนะคะเป็นล้อแม็กแบบเจ็ดก้านนะคะ แต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สีแดงตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็ทำให้ตัดกับสีตัวบอดี้รถด้วยนะคะ สวยเลยนะคะคันนี้ นะคะ มาดูซุ้มล้อเห็นไหมเอ่ยซุ้มล้อค่อนข้างที่จะ สะอาดนะคะ แล้วก็ไม่มีสนิมเลยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ นะคะ โอ้สวยเลยสนิมตรงเนี้ยอ่ะง่ายๆเลยเรามาดูข้างๆไม่ต้องดูข้างในมากนี่ตรงเนี้ย นะคะ ก็ไม่ได้มีการผ่านการจมน้ำน้ำท่วมเนาะ ชนหนักอะไรไม่มีนะ เดี๋ยวเจนเจนพยายามดูตรงนี้ว่าเออ มีริ้วรอยอะไรตรงไหนบ้างตรงนี้มีขนแมวนี่รอยข่วนนิดหน่อย อ่ารอยขนแมวนิดหน่อยนะ ตัวไฟเลี้ยวนะคะ ก็ติดมากับกระจกข้างนะคะ นี่คันนี้ก็ เปลี่ยนนะคะในส่วนของตัวด้ามจับเนี่ยเป็นตัว ที อาร์ ดี มาให้นะคะ แต่ตัวนี้จริงๆไม่ใช่ตัว ที อาร์ ดี เด้อ นะ กุญแจยังได้เป็นรีโมทนะคะ โอ้เจ้าของเดิมนี่จะน่าจะค่อนข้างที่จะชอบแต่งรถเลยนะคะหนึ่งเลยนะคะ ได้พรม ได้พรมมาเลยนะ อันนี้คือยังไม่ได้ต้องจริง ๆ ต้องไปทำความสะอาดอีกรอบนึงแหละนะคะ อันนี้คือในส่วนของตัวพรมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมปูมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าไปปูเองนะเจอยากจะบอกนะคะ เฉพาะพรมเนี่ยราคาอยู่ที่ สามพันสองร้อย นะคะ เพราะว่าเจนเคยทำให้ลูกค้าท่านหนึ่งมาแล้วนะคะ อันนั้นอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย นะคะ เป็นพรมสีดำนี่แหละแต่ตัดด้ายแดงนะคะ คันนี้ก็เป็นตัดด้ายสีอ่าออกเหลืองทองนะคะอ่ะกระจกนะคะ เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะคะนี่ นี่กระจกพับนี่ไฟฟ้านะคะนี่ก็ขึ้นลงก็ไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เบาะภายด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจนะคะ หรือว่าสีครีมนั่นแหละ นะคะความสมบูรณ์ภายด้านในนะคะ ความสะอาดภายด้านในรถนะคะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย นี่เจ้าของเดิมรักรถมาก แล้วก็แถมนะคะ ชอบแต่งรถด้วยนะคะ แสดงให้เห็นเลยว่าเขาเนี่ยชอบแต่งรถนี่เดี๋ยว ขออนุญาตนะคะ ขึ้นรถมาแล้วก็ ขออนุญาตสตาร์ทรถสักหนึ่งผลงานเพลง นะ โอ้โห เย็นเลยแหละ โอ้โอ้ โอ้ เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วว่ารถของเราใช้ได้ทุกคันนะ เห็นไหม โอ้แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ วิทยุอะไรโหใช้ได้หมดเลย นี่นะคะเจ้าของเดิมเขาก็แต่งมาให้แล้วครบเลยนะเนี่ย ชุดแต่งเนี่ย ของ ที อาร์ ดี นะคะไม่ว่าจะคันเกียร์เนาะนี่นะคะแผงตัวคอนโซลนะคะ ด้านหน้านะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็แต่งมาให้เลย โอ้โหน่ารักมากๆเลย นะคันนี้นะคะไมล์แสนสองนะคะไมล์แท้เด้อไม่มีการกอไมล์นะคะ แน่นอนอันนี้เรา confirm เลยนะคะ เราไม่ไม่ เราไม่กอแล้วก็ไม่เอามาบอกว่า เอ้ย เราไม่ได้กอนะ มันเสียค่ะ <laughs> มันเสียเนาะก็ถ้าไมล์สองแสนเราก็จะแจ้งเนาะว่าสองแสนนะคะ เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ อ่าเดี๋ยวมาทวนกันอีกรอบนึงดีกว่านะคะสำหรับน้องนะคะ Fortuner คันนี้นะคะ เป็นตัว สองจุด ห้า จี นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ไมล์แสนสี่เอ้ยไม่ใช่ ไมล์แสนสองนะคะ ราคาอยู่ที่ หกสามเก้า นะคะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครกำลังมองหานะคะ รถ Fortuner นะคะ เป็นโฉมแชมป์ด้วยนะคะ โฉมแชมป์แบบนี้นะคะ Fortuner ที่ผ่อน หมื่นต้นๆนะคะ คันนี้เลยค่ะ รถเจ็ดที่นั่งนะคะ อีกน่าเป็นรถที่น่าขับอีกหนึ่งคันเลยนะคะ แล้วก็สวยแบบนี้นะคะ ความสมบูรณ์ของรถนะคะ ไม่ต้องพูดถึง นะสำหรับน้องคันนี้นะ แอร์เย็นเลย โอ้โห ไม่อยากลงเลย ปะไม่ลงไม่ได้นะ ไม่ลงไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องไปดูด้านหลังกันด้วยนะคะ เพราะว่าไหนๆก็รีวิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปดูให้ครบเนาะ อ่า จึ๊บขออนุญาตนะคะมาด้านหลังกันบ้าง อ่ะ นี่นะคะ โอ้ปูพรมให้ทั้งคันเลยนะเนี่ย สวยเลยนะคันนี้ โอเคเลยนะคะ แอร์ก็ไม่ต้องไปแย่งกับข้างหน้านะ เหมือนเดิม นะห้องผู้โดยสารตอนที่สองนะคะ อ่าค่อนข้างสมบูรณ์เลย โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เลยคุ้มเลยนะ แล้วก็เหมือนต้นๆคือปกติถ้าสมมติปีสิบสักแบบสิบสามใช่ไหมสิบสามสิบสี่มันจะหกห้าเก้าแล้วนะ ประมาณหกห้าเก้าหกหกเก้านะสำหรับราคารถอะแล้วคันนี้ คือคืออาจจะไม่ได้แบบราคาแรงนะ แล้วก็น่าขับด้วยแถมนะคะ ชุดแต่งเนี่ยเจ้าของเดิมเขาแต่งมาให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม็กเอยใช่ไหมชุดแต่ง ที อาร์ ดี ตรงนั้นเอยนะคะ แถมจะเป็นพรมเอยอย่างที่เจบอกนะสำหรับพรมอย่างเดียวมันสามพันสองแล้วนะ เออ นะแล้วก็ได้รถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งนะเจว่าถือว่าค่อนข้างครบนะ แล้วก็ผ่อนผ่อนโอเคด้วยอะ ยางอะไหล่นะคะ ยังมีครบอยู่นะนะคะอ่าส่วนของหลักๆนะคะ ในส่วนของการนำรถคันนี้เข้ามาหนึ่งเลยนะคะ ถึงจะเป็นการมีการแต่งมาบ้างนะคะ เล็กน้อยนะคะ แต่เราก็ยังถือหลักเดิมอยู่นะคือ body เดิมนะคะหนึ่งเลยนะคะ ไม่มีชนท้ายแบบว่าชนหนักแบบพลิกคว่ำนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเนาะแล้วก็ถึงจะกล้านะคะ เอาเข้ามานะคะ พลิกคว่ำอ่าพลิกคว่ำนะ ชนหนักนะคะ จมน้ำน้ำท่วมนะคะ ไม่มีนะคะ อันนี้เรา confirm เลยนะคะ ถ้าซื้อรถที่เจนไปนะคะ แล้วตรวจพบนะคะ ว่ามีการพลิกคว่ำนะคะ จมจมน้ำนะคะ หรือว่าชนหนักเนี่ย เรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจ้า เหมือนเดิมเลยนะคะ คันนี้นะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหม อ่า ผ่อนต้องเงินเดือนเท่าไหร่เนาะ หลายคนอาจจะถามเนาะว่าเงินเดือนเท่าไหร่นะคะสำหรับคันนี้เนาะ คันนี้นะคะ เจ๊ขอสักต้องต้องเงินเดือนสักประมาณหนึ่ง เท่าไหร่สิบสองสิบเอ็ดอ่ะประมาณสองหมื่นสี่พันบาทนะคะ ขึ้นไปนะคะ สามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ อ่าสำหรับน้องคันนี้นะสองหมื่นสี่พันบาทนะคะ สามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ หรือว่า คนเดียวนะคะ รายได้ไม่พอนะคะ สามารถรวมรายได้ได้นะคะ สามารถรวมรายได้ได้เนาะก็อ่าคน คุณสมบัตินะคะ ของคนที่จะกู้ร่วมได้นะคะ ก็จะเป็นสามีภรรยาเนาะจดทะเบียนสมรสกันนะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่มีบุตรด้วยกันนะคะ ก็สามารถร่วมรายได้ได้นะคะ แล้วก็ใครอีก อ่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ สามารถร่วมรายได้ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพี่น้องนะคะ ที่เป็นเป็นเป็นพี่น้องแท้ๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่เดียวกันนี้ก็สามารถร่วมรายได้ได้เหมือนกันนะคะ อาชีพไหน กู้ได้นะคะ จริงๆก็รับทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเนาะพนักงานบริษัทนะคะ พนักงานไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองหรือว่าเป็นสลิปเงินเดือนนะคะ รับสดหรือว่าเข้าบัญชีนะคะ หรือว่าจะเป็น พนักอ่าแม่ค้านะคะ แม่ค้าหรือว่าค้าขายนะคะ ไม่ว่าจะขายอะไรเนี่ยขอแค่มีแบบเอกสารนะคะ ยืนยันนะคะ มีอาชีพชัดเจนนะคะ แม่ค้าออนไลน์นะคะ ขายของออนไลน์มีสต็อกสินค้านะคะ มีหน้าเพจนะคะ ก็สามารถกู้ได้นะคะ เกษตรกรนะคะ ก็ซื้อกู้ได้เหมือนกันนะคะ รถที่เรานะคะมีมากกว่า มีมากกว่า สี่ร้อย คันนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นแค่น้ำจิ้มนะคะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ของรถที่เรานะคะ ของเรามีหลายแบรนด์นะคะ แล้วก็หลายรุ่นอยู่นะคะ ก็เหมือนเดิมนะ สงสัยอะไรก็โทรมาหาเจนได้เลยนะคะ ศูนย์ หก ห้า หก สาม หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ หรือจะเป็นไลน์ก็ได้นะคะ ลิงก์ไลน์เดี๋ยวเจนจะแปะนะคะ ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือว่าแอดไลน์เบอร์เจเบอร์นี้ก็ได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า